ด่วนความคืบหน้าล่าสุด แย่แล้ว คดีน้องชมพู่ อุปสรรคเยอะ ล่าสุด ทนายตั้มได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า ทำไมจะไปค้นหาความจริง คดีน้องชมพู่ อุปสรรคถึงเยอะจัง ก่อนหน้าที่ผมจะตัดสินใจไปบ้านกกอก และซื้อตั๋วเครื่องบิน ผมได้ประสานกับคุณหมอ และหัวหน้าฝ่ายควบคุมโรคสาธารณสุข จังหวัดมุกดาหารแล้ว แจ้งว่าผมมาจากจังหวัดเสี่ยง มีขั้นตอนและต้องทำอย่างไรบ้าง ผมพร้อมปฏิบัติตามทุกอย่าง เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่ามาถึงให้เข้าพบแล้วลงแอปของจังหวัด รายงานตัวทุกวันจนครบ สิบสี่ วัน ผมก็เสริมไปว่า เดี๋ยวผมไปตรวจโควิด และนำใบขออนุญาตเดินทางออกจากจังหวัดเสริมให้ด้วย แล้วจู่ๆวันนี้นิติกรโทรมาบอกว่า ผมต้องกักตัว สิบสี่ วัน ไม่งั้นจะมีการแจ้งความดำเนินคดี ผมก็งง ก่อนหน้าที่ผมจะเตรียมทุกอย่าง ผมได้สอบถามหมดแล้ว ทั้งสายด่วน ทั้งคุณหมอ จนได้คุยกับหัวหน้า ถ้าติดข้อกำหนดจังหวัดจริงๆ ทำไมไม่แจ้งเตือนตั้งแต่แรก ก่อนที่ผมจะเสียค่าใช้จ่ายอะไรไป แล้วทำไมหลายๆคนที่อยู่จังหวัดเสี่ยงเช่นกัน ถึงไปแล้วไม่มีปัญหา ให้ผมได้ทำงานเถอะครับ เพื่อจะได้คำตอบในคดีที่ทุกคนติดตาม ย้ำนะครับ ผมพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัด แต่ควรใช้ให้เท่าเทียม ไม่ใช่คนนั้นได้ แต่ผมไม่ได้ และผมสอบถามหลายรอบก่อนซื้อตั๋วและเหมารถแล้ว ทางด้านประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเลยค่ะ จากข้อความทนายรัชพลนะคะ ระบุว่า อึมครึมจริงๆ แล้วก็มีท่านหนึ่งตอบต่อข้อความทนายรัชพลว่า ทนายยิ่งต้องรีบเข้าไปค้นหาความจริงค่ะ ก่อนที่ลุงจะถูกจับเป็นแพะ สู้ๆนะคะ ทนายรัชพลและทนายตั้ม เรายังเชื่อมั่นว่าลุงพลไม่ใช่คนฆ่าน้องค่ะ แล้วยิ่งมีคดีเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับลุง มันต้องมีเงื่อนงำค่ะว่า ใครสั่งมาเล่นงานลุง ข้อความต่อมาบอกว่า นักข่าวทำไมไม่กักตัว มีอะไรมากกว่านั้นไหม ข้อความต่อมาบอกว่า ไม่รู้เขากลัวโควิด หรือกลัวความลับแตก ท่านนี้ก็บอกอีกว่า มีคนมาก่อนหน้าสองวัน ทำไมไม่มีปัญหา ไม่เห็นต้องกักตัว มาถึงก็เดินสบายไปบ้านแม่น้องชมพู่เลย ข้อความต่อมาบอกว่า คนในหมู่บ้านไม่ได้กลัวโควิดหรอก แต่เขากลัวทนายตั้มจะไปรู้ความจริงมากกว่า เพราะมันมีชาวบ้านคนหนึ่ง พูดออกข่าวเมื่อคืนเลยว่า ถ้าทนายตั้มมากกอก ทนายตั้มต้องกักตัว สิบสี่ วันก่อน เพราะเขาเป็นอสมในกกอก แค่ทนายตั้มออกข่าวว่าจะไปกกอกแค่นั้น กกอกก็สั่นสะเทือน เพราะกลัวเอาความจริง อะไรบางอย่างแน่นอน ข้อความท่านนี้บอกว่า สรุปแล้ว คดีน้องชมพู่ มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังจริง มันถึงยากขนาดนั้น ท่านนี้บอกว่า ตามธรรมดาคนทั่วไป ถ้ามีทนายเก่งๆแบบนี้ ช่วยสืบค้นคดี น่าจะดีใจ และยินดี เผื่อว่าจะได้รู้ความจริง ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง ท่านนี้บอกว่า เมื่อกี้ก็มีนักข่าวก็เพิ่งไป และไปสัมภาษณ์ลุง มีคลิปอยู่ ลุงกอด ยูทูบเบอร์ยังบอกว่า เพิ่งมาจากกรุงเทพ ระวังติดโควิดนะ ทำไมเขาไม่ตรวจ หรือว่ากลัวอะไรกัน นี่หรือประเทศไทย สองมาตรฐานจริงๆ สู้ๆนะคะทนาย หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ